าติโยม กลุ่มใต้ฝ่ายเหนือพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากัน ที่นี่นั่งสมาธิมื้อตะกี้ พระอาจารย์ให้พี่น้องเฮามีสมาธิ มีสติ มีปัญญา จบแล้วเพิ่นก็ถามประเด็นว่า พี่น้องเฮามามื้อนี้ได้หยังแน่ หรือนั่งมื้อตะกี้ได้หยังแน่ สำหรับผู้ข้าถือว่าเสนาน้อยเด้ออาจารย์เด้อ แต่ขอนำเรียนที่ปฏิบัติอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ว่า ที่ได้ก็หนึ่ง ทางวัดป่าอุดมธรรม ท่านพระครูเพิ่นเปิดโอกาสให้ผู้ข้าได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรม สร้างคุณงามความดี บ่ได้สร้างบาปสร้างกุศล บ่ได้ ห้วย บ่แม่น บ่ได้สร้างบาปสร้างกรรม โอ้ย โทษหลายๆ ผู้ข้าเว้าผิด ได้สร้างบุญสร้างกุศล เปิดโอกาสให้ผู้ข้า สอง เปิดโอกาสได้มากินมาทาน สาม เปิดโอกาสได้มาร่วมปฏิบัติธรรม ที่นี่สามเห็น สามเห็นแล้ว ก็อยากฮู้ว่าให้พี่น้องเฮาได้เข้าใจว่ามานี่เฮามาเห็นหยังแน่ มื้อนั้นเปิดโอกาสให้มา ที่นี่สามเปิดสามเห็น มามื้อนี้ผู้ข้าเห็นท่านพระครู เจ้าคณะอำเภอปทุมราช เจ้าคณะอำเภอชานุมาน คณะสงฆ์เห็นเกือบ 100 รูป และเห็นท่านนายอำเภอ แล้วก็เห็นพี่น้องส่วนราชการ พี่น้องประชาชน พุทธศาสนิกชน มาสร้างคุณงามความดี สามเห็นอีกอย่างหนึ่งก็เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บ่ว่าจะเป็นพระอาจารย์วัดหินเวิร์นนั้นเกือบไปเลยไปดอนตาล บ่ว่าจะเห็นพระอาจารย์เมี่ยงนะครับ วัดภูหินเหล็กไฟ เพิ่นพาญาติโยมสาธุชนทั้งวัดหิน โอ้ย เกือบไปเวิร์นชัยอีกแล้ว หินเหล็กไฟ เดี๋ยวมาสร้างถวายโรงทานโรงอาหาร ก็ได้เห็นเพิ่น เห็นพระอาจารย์ประยูรเนาะ จากวัดหินสิ่ว พาญาติโยมพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นครูเป็น ผอ.โรงเรียน มาเฮ็ดโรงทานโรงอาหาร แล้วก็เห็นพี่น้องบ้านเป็ดหาดตลอดจนบ้านห้วยทราย บ้านหลายบ้าน บ้านโนนสำราญพากันมาสร้างโรงทานโรงอาหาร ก็เห็นเป็นบุญเป็นกุศล ส่วนนั่งปฏิบัติธรรม มีสมาธิ มีปัญญา มื้อตะกี้ ผู้ข้าได้ความรู้นำพระอาจารย์ก็คือเนาะ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ตลอดจนหนึ่ง เพิ่นว่าหลับตาแล้วได้ยินเสียงหยังแน่ ได้ยินแต่เสียงพระอาจารย์เว้า ผู้ข้าฮู้อยู่ว่าอาจารย์เว้า อาจารย์เว้าบ่ต้องฮู้จักว่าอาจารย์เว้าเด้อ แต่ในสมาธิมีสติว่าอาจารย์ก็เป็นผู้ถือไมค์ แล้วก็เป็นผู้เว้าหลับตาไปก็ได้ หรือเสียงนำ ส่วนที่สองที่ได้ก็คือ ได้มีสติ ได้มีสติฟังอาจารย์ ชัดเจนเบิด แต่ว่าสิ่งบ่ได้ก็คือ ฟังแล้วมันไม่จำ ถ้าแม่นฟังแล้วได้จำ จำไม่หมดก็จดดีโดยจำ ขอเอวังขะหน่อย
โอ้ย ได้หลายคักเนาะ จะได้เอาแก่รถขาวพุ่นละเมือเพิ่นบุญเพิ่น
ถามพ่อใหญ่เฮานำแหน่
พ่อใหญ่เพิ่นแหน่
เอาตรงนี้ซะ
ผมขอนมัสการพระคุณเจ้า
ผู้ใดอยากแสดงออก
คือผม
ให้พ่อใหญ่เพิ่นมาแต่ทั้ง
ใส่ไม้ใส่ไม้เลย
โยมพ่อเพิ่นมาแต่ทั้งไอ้พุ่น
คือผมกับคนในบ้านนี่แหละครับคนในแปลงหาอยู่
ทั้งที่
พระอาจารย์เพิ่นก็ มาภาคปฏิบัติในปีนี้เป็นปีแรกเลยครับผมมาอยู่นี่ก็ตั้งแต่เปิดแผงหาเลยแต่ว่าเป็นปีที่ดีที่สุดเลยครับจังหวะบาทนี้ ผมก็ยังสงสัยอยู่แนวหนึ่งคือผมก็บ่เคยปฏิบัติธรรมเนาะก็อยากให้ครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินี่ ที่แนะแนวทางปฏิบัติขั้นแรกๆสู่ผมฟังหน่อยครับให้กับคนที่บ่ฮู้ก็อาจสิมีคือผมก็มีอยู่บ่จักนะจังว่าอยากนิมนต์ พระครูผู้ ทรงคุณวุฒิ ที่แนะครับ
เอาแค่นี้บ่พอเอาผู้ใดอยากแสดงออกไม่ออกก็ได้เด้อแม่เว้าโลดเพิ่นเปิดโอกาส ยกมือโลดกันหน่อยยกมือ
สามารถทำได้
เอาให้ถาม
ถามเลยถามครูบาอาจารย์เพิ่น
อาจารย์เอาเป็นจังไดนี่เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์นะขอเชิญอาจารย์
สอบถามไปจัง
มีส่วนร่วม
ผู้มี วิทยาฐานะ
เพิ่นเป็นพระ
ขอนมัสการพระอาจารย์ค่ะ ในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์ค่ะ เห็นแบบนี้แล้วก็อยากให้มันเป็นว่าอยากให้เยาวชนเฮาล่ะค่ะเป็นแบบนี้เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นคิดดีแล้วนะคะ แต่ว่าเหลือเด็กน้อยที่สิเป็นภาระของ ภายภาคหน้าค่ะส่วนครูนี่ก็แสวงหาเพราะว่าคิดว่าเฮาซอยเขาบ่ได้ก็ซอยตัวเองก่อนนะคะคือการหาทางพ้นทุกข์ ค่ะก็ พยายามทำทุกอย่างค่ะว่าวิธีใดที่ พ้นทุกข์ไป ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เฮ็ดได้ค่ะ แล้วก็เจ้าของก็มีโอกาสคือทุกวันศุกร์ก็อบรมนักเรียนเขาสิได้ส่ำใดก็ยากก็ ขอแต่ได้อบรม ค่ะ นี่คือความตั้งใจมั่นเพราะว่าอยากให้ทุกคน รู้ว่าทุกข์คือหยังค่ะ
ให้สอบถามนะสอบถามครูบาอาจารย์เพิ่นนั่งอยู่เรื่ององค์ใดเพิ่นสิถามองค์ใดก็ได้บ่ยากมีแต่ครูบาอาจารย์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเบิดเลยนั่งอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
ถามลองเบิ่งจักข้อสองข้อดู
ทานนี่ก็ทำอยู่ศีลก็พอรู้แต่ว่าปัญญานี่รู้สึกว่าสิเฮ็ดยากค่ะอยากหาวิธีหาปัญญา ค่ะ นมัสการค่ะ
เจริญพร
มีอีกบ่พี่น้องมีอีกบ่
ลองถามเบิ่ง
พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่เกิดโดนๆน่ะนะ
ครูบาอาจารย์ก็จดไว้ผู้ใดองค์ใดที่บ่ได้ปาฐกถาอธิบายญาติโยมได้ฟังก็สิได้รู้จัก
อาจารย์ผู้ข้าขอเป็นตัวแทนญาติโยมซะเนาะเพราะว่าบางคนไปบายไม้ศอกมานี่อันตรายนี่อาจารย์ญาติไม้เก่งเบิดถูกแนวแต่เวลาจะบายไม้แล้วเว้าบ่ออกผู้ข้าก็ขอเป็นตัวแทนกันแล้วกันเนาะในฐานะที่เป็นชาวพุทธเกิดมาได้61ปี ตอนนี้ศาสนาพุทธเราจากอันดับ 1 ของโลก ตกมาเป็นอันดับ 3 ของโลก อันดับ 4 ของโลก ถอยไปเรื่อยๆ ทั้งๆ ที่ศาสดาเอกของโลกก็คือพระพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เฮาถอยลง ถอยลงนะครับ เสื่อมลง แต่เพิ่นคำสอนเพิ่นพระธรรมเนาะ โดยเฉพาะเพิ่นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่สุดยอดของศาสนาเฮา แต่ว่าญาติโยมทำไมไม่ปฏิบัติ พูดแล้วนะครับ ไม่ทำตาม มื้อนี้อยากขอแบบพ่อใหญ่ฟอง พ่อใหญ่ฟองไปหาแล้วบอกมื้อตะกี้นั่น มื้อนี้ผู้ข้ามาเบิดทุกคนนี่มาขอเรียนรู้ เรื่องทำบุญศีลกินทานใส่บาตรนั่นฮู้เบิด แต่ว่าได้บุญนิดเดียว ได้ซาวหนึ่ง คันเฮาเฉลี่ยเนาะ ถ้าเรามามีสมาธิ มีสติ มีปัญญานี่ ได้หลายกว่า ศีลภาวนานี่แฮ่งได้หลาย แต่พวกเขาข้าไปยังบ่ฮอด ที่นี่จุดอ่อนของอำเภอชานุมานเฮาก็ไม่มี สาธุ บ่ได้อันนั้นเด้อ บ่ได้ประมาท บ่ได้ดูถูก พระคุณเจ้าแต่ละวัดแต่ละรูปนั่น เพิ่นบ่แม่นพระนักเทศน์นักเผยแผ่ ไปแต่ละวัดนี่ผู้ข้าไปว่าแม่นทุกจังหวัดในประเทศไทย 76 จังหวัด ไปเห็นพระคุณเจ้าแต่ละหม่องแต่ละที่เพิ่นเผยแผ่ธรรมะนี่ ก่อนจะให้พรนี่เพิ่นก็อบรมสั่งสอนญาติโยม งานเป็นงานตายก็เว้าเรื่องงานคนตาย งานเป็นงานบุญก็เว้าซะก่อนจั่งให้พร แต่บ้านเฮานี่ว่าแต่ถวายแล้วยะถาโลด ญาติโยมผู้มาฟังก็เลยบ่ได้อันหยัง อันนี้ขอติเด้อที่มันถอยลง อยากให้อธิบายด้วย เพราะว่าบางทีคำบาลี ผมก็ทำงานนำพุทธศาสนา เวลาคณะกรรมการพุทธศาสนาจังหวัดอำนาจเจริญประชุมนี่ สงวนต้องเข้าร่วมพิจารณาว่าสนับสนุนวัดใดงบประมาณแต่ละปีนี่ ซอยทางสายธรรมนิกาย สายธรรมยุตนี่ผมจะมีส่วนร่วมให้วัดนั่นวัดนี่ แต่ว่าบางทีเสนอไปแล้ว โดยเฉพาะมื้อเช้านี่ประทับใจที่พระครูว่า เถรสมาคมสำนักพุทธนั่น เป็นหยังคือยากแท้ที่ทางศาสนาพุทธเฮาวัดนั่นบ้านนี่มีวัดมีวามีกระดูกกระเดี่ยว แต่ว่าตั้งวัดบ่ได้ ผมพอใจมื้อเช้านี่คักคักเลยพระครูพระอาจารย์ บ่เคยมีผู้ใดเว้าจักเทื่อ เพราะว่าผมไปประชุมจังหวัดว่า ชาวอำเภอชานุมานยกตัวอย่างวัดศรีสมบูรณ์ ข้างที่ว่าการอำเภอชานุมานนี่ ตั้งวัดบ่ทันได้ กระดูกบรรพบุรุษพ่อแม่ตานายนั้นรอบวัดเบิดเลย ไปเสนอตั้งวัดยังไม่ได้เลย ยังเป็นธรณีสงฆ์ ที่นี่ก็คาปัญหานั่นคาปัญหานี่ คายากนั่นยากนี่เลยตั้งวัดบ่ได้ ผมไปเสนออยู่สำนักพุทธจังหวัดว่าประชุม ผมสิให้บ้านศรีสมบูรณ์นี่ บ้านอาจารย์นี่ไปนับถืออิสลามกับคริสต์เด้อ บัดนี้เจ้าคณะทางอันรองเจ้าคณะจังหวัดแล้วว่าเอากำนันเจ้าผู้เว้าเจ้าคุณศรีที่มรณภาพอยู่นี่เดี๋ยวเพิ่นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์กำนันเจ้าผู้เว้าแน่นั้นเว้าตัวบ้านโนนสำราญหมู่14อาจารย์สังคมอยากตั้งวัดก็ตั้งบ่ได้ บ้านศรีสมบูรณ์นี่เป็นวัดมาแต่ภูเขากับท่านเกิดก็ตั้งบ่ได้เป็นหยังบ่แก้กฎหมายเนี่ยค่านั่นค่านี่บัดคราวนี้ไปขิดไปอิสลามเลยอย่าติเขาเด้อผมก็เลยว่ามันยากนะผู้ใหญ่นี่แหละหรือบ่มีเงินล้านเงินแสนให้บ่จังตั้งบ่ได้ ผมก็เลยบอกศักดิ์ศรีว่าในเรื่องจริงนะนี่แต่ว่ามามื้อนี้อยากขอความรู้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะเป็นลูกได้ก็ตามถ้าให้ผู้ค้าลูกหลานญาติโยมเสนาหน่อยถามอาจารย์นั่นอาจารย์นี่หนึ่งบ่จักว่าสื่อเพิ่นเพราะฉะนั้นพระอาจารย์องค์ใดนะครับอยากชี้แนะเนาะแสดงธรรมให้ญาติโยมได้ฟังให้ความรู้กันผู้ข้าก็จะน้อมรับฟังเต็มใจขน่อยขอเอวังขน่อย
ตัวดีก็คือ